เริ่มเลยเริ่มเลย
จริงหรือไม่
ที่
เรามีใจให้กัน
ว้าย
เอ
ว้าย
อ
เอาให้ตื่นไปเลยเออ
เออไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอย่างเงี้ย
ใช
ค่ะ
ใช่
่
เรียกว่าอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะเพราะว่าเหงาค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ้าวคือโทษนะ
อ้าว ดูเศร้าอ่ะ
สรุปว่าจริงหรือไม่จริงเออ
ถ่ายถ่ายหนังจะไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
<laughs> อยู่มีเพื่อนแค่คนเดียวแล้วค่ะตอนนี้อ่ะ
ใช่เพราะว่าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันบ่อยค่ะเราอยู่ด้วยกันเราเจอกันบ่อย
ทุกวันค่ะช่วงนี้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เป็นเพราะว่ามันเวิร์กช็อปบ่อยหรือว่าต้องมีโปรเจกต์อะไรยังไงไหมเ
อ๋อ
ค่ะ
ออ
ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ด้วยกันอีกหนึ่งโปรเจกต์
เอ
ว้า
ใช่ครับ
อ เอ๊
ใช่ไหม
อ่ะ
spoil เวอร์
ใครใครเป็นห่วงใครมากกว่ากันคะอยู่ด้วยกันตลอด
เออ
เออ
โอ้
เอาไวมาก
เออจะเป็นคนที่แบบเหมือนเรียกว่า
เหมือนเขาเป็นคนแบบว่า ซุ่มซ่ามอะค่ะคือทำอะไรก็ตกไปหมดค่ะแบบว่าเดินไปไหนก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะต้องชนจะต้องแบบขาพลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเออจะแบบสมมติเราเดินอยู่เออก็จะแบบแฟรี่เดี๋ยวก้าวนะอย่างเงี้ยเลย
ก็จะต้องค่อยคอยเตือน
เออ
ค่ะแฟรี่หัวต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช
หนูก็แบบเอ้ยกลายเป็นว่าหนูดูเป็นคนที่ไม่ระมัดระวังตัวเองเลยอะงงอะจริงเหรอ
่ ใช่เขาใช่แพรรี่ไม่ระวังตัวเองเลย
ไม่แต่จริงๆก่อนหน้านี้เอินเอินเป็นแบบที่แฟรี่เป็นนะ
อ้าว
มันเป็นโกอ่ะลูกเออ
เออแต่ก่อนเอินเอินเป็นนะเออ
อ้าว
หรือว่าเราเจอคนโก๊ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
กว่า เออ
หนูแต่หนูช่วยเอินเอิญไม่ได้เลยทำยังไง
อยู่กับแพรรี่แล้วเหมือนทุกคนบอกว่าเอิญดูโตมากอะไรอย่าง
เออ
เออใช
เงี้ยค่ะ
่
ใช่เพราะว่าแพรรี่ไม่ระวังตัวเองไงก็เลยต้อง
จริงเหรอ
ต้องคอยบังค่ะเวลาใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยระวัง
โชะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเปลี่ยนไป
อ่ะอันนี้พี่ถามแบบเผื่อๆไว้เนาะด้วยความฮอตแล้วอะไรเงี้ยเราเราก็กลัวแบบคนติดตามเราแบบน่ากลัวน่ากลัวที่เขาเป็นข่าวไหมคะอะไรเงี้ย
อืมจะตามไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยซาแซงอะ
ใช่ ที่ซันแซงอะไรเงี้ยหนูกลัวไหมหนูพูดไปก่อนเลยครับจะได้แบบไม่ต้องได้
อ่า หนู
กลัวเผื่อลูกเผื่อ
พ่อบอกว่าพูดไปก่อนวะ
คือว่าหนูก็อยากให้มีคนติดตามค่ะคือพวกเราก็แบบว่าอยากมีแฟนคลับเยอะๆแต่ว่าหนูคิดว่าการให้ space space กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่กับพวกหนูแต่ว่ากับพี่ๆในวงการทุกคนเลยคือพวกเราเหมือน
ค่ะ พัน อืม
เป็นคนของเขาเรียกอะไรคะประชาชนใช่ไหมคะพอเรายืนอยู่ตรงนี้เหมือนเราก็อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ว่าการให้ space กันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก็ต้องแบบพอประมาณวันหนึ่งค่ะอืมใช่
ค่ะ
แสดงว่าณณตอนนี้ยังยังไม่ได้เจอเนาะลูก
ยังไม่เจอเนาะ
ยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอค่ะ
เนาะ เออ โอเคแต่อนาคตก็ไม่ได้อยากเจอ
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็มีแบบพี่ผู้จัดการพี่ปีก็จะแบบคอยดูให้เราอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
เออ อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือกระแสคู่เรามันก็ฮอตเหมือนกันเนาะว่าหลายๆคนแบบเข้าไปคอมเมนต์ใน
เหรอคะ
จริงเหรอคะ
รูปคู่ในกิจกรรมคู่ของเรา
สาธุค่ะ
เหมือนกับว่าตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มีคอนเทนต์ถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปเที่ยวแล้วก็เลยเหมือน
ใช่ค่ะ มีบ้าง
snap snap มาค่ะสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงคะอยู่ด้วยกันแล้วมัน
ใจฟูไหมคะลูกเออเอฟทรง
ใจฟูไหมเออ
เอฟ ซี เราเริ่มจะมาแล้วลูก
เหรอคะ
บิวบิวเลยลูกเอา
สาววายสาววายเริ่มทำงานแล้วลูก
บิวเลย
ได้โปรดเอ็นดูพวกเราด้วยค่ะ
จะตั้งใจทำงานค่ะ
จริง เออ
เออ
จริงๆชีวิตจริงตอนนี้คือสนิทกันไปแล้วใช่ไหม
อยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
เออ
เรียกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วค่ะตอนนี้
สนิทมากค่ะรู้ทุกเรื่องแล้วตอนนี้
เออ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าสามข้อความน่ารักของคู่หนูมีตรงไหนอ่ะ
เออ
เออ
เอออ่ะ
เออ
ให้สลับ
เหมือนกับแฟรี่อ่ะ
เออ
ให้ใครพูดก่อน
เราเรามีความปังตรงไหนน่ารักตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
สามข้อ
เฮ้ยอันนี้ต้องให้คนอื่นพูดหรือเปล่าคะ
ไม่
<laughs>
อันนี้ไง
ก็อันนี้กลับกันไง
ไม่กลับกันไงเอิญ
เอิญเอิญ
เออ
พูดถึงแอรี่
พูดของแฟรี่ไงแฟรี่พูดของเอิญ
อ๋อ
อ่า
ได้เลยง่ายมาก
เออ
หนึ่งคือเขาเก่งมาก
เออ
เขาเป็นคนที่
เอ้ย
มีความสามารถจริงๆค่ะ แบบพูดจากใจ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าแบบ ทุกคนก็จะเห็นแบบว่าเอิญคือเก่งรอบด้านอะไม่ว่าจะแบบ
เอ้ ย
แสดงร้องเพลง
มันจะไอ้นั่นนะ
อ๋อ แสดงร้องเพลงเต้นแบบ เล่นกีตาร์คือทุกอย่างอ่ะเขาเป็นคนที่พร้อมมากๆ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ข้อที่สอง เขินแล้วเนี่ย ข้อที่สองก็คือแบบเขาใส่ใจอะค่ะอย่างที่บอกก็แบบคอยดูแลแล้วก็ดูหนูอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อาสาม
สามลูก
ข้อหนึ่งก็คือเป็นคนที่แบบ มีความตั้งใจมากๆไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะแบบ เอามุ่งหน้าไปด้วยใจมีพลังเนี้ยค่ะ
มุ่งหน้า มุ่งไปอย่างเดียว
เป้าหมายใช่ไหม
ใช่แล้วแบบอืม
ใช่ค่ะแต่บางทีแฟรรี่ก็ต้อง
เป็นคนที่เก่ง
ดึงกลับมาบ้างเพราะว่าเหมือนจะมุ่งอย่างเดียวจะจะพุ่งชนอย่างเดียวแล้วไม่ดูอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่าไป
เออเอออ่ะเอิญเอิญ
อ่ะเอิญบ้าง
เอิญบ้างแฟรี่ความน่ารักของนางสามข้อลูก
บ้าง
สามข้อ
หรือจะสิบข้อเลยก็ได้
อืม
เออ
นี่ยืนรอได้
คือหนูรู้สึกว่าแฟรี่เป็นคนธรรมชาติอะค่ะเขาจะทำอะไรเขาก็ธรรมชาติไปหมดอะไรเงี้ยก็
เป็นหิน
ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนเอ็นดูด้วยคำพูดด้วยท่าทางอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วของเขา
อ่า
แล้วก็ เป็นคน
ยังไงนะ
ถึงจะซุ่มซ่ามแต่หนูว่ามันเป็นมุมเป็นมุมอีกแบบที่ก็น่าเอ็นดูค่ะ
เออ
ใช่แล้วก็ ดื้ออันนี้คือข้อดีข้อดี
เออ
เหมือนตอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีมุมของเขาที่เหมือนเขาสนใจอย่างเช่นจะต้องต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเหมือนพี่ๆเขาก็จะต้องแบบแฟรี่หันมาเร็วลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเขาจะเป็นคนที่ แล้วก็ appreciate อะไรง่ายๆค่ะอืม
อ่า
ความสุข
อ๋อ
มีความสุขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง่าย
ปิดจบได้ดีนะเนี่ย
เออ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
อ่ะขายแม่แม่หน่อยให้แม่
เออ
ๆเอาเป็นว่าก็ติดตามพวกหนูยังไงเข้าด้อมหนูหน่อย
แม่เข้าด้อม อ่ะชวน
ชื่อด้อมหนูรู้จัก
แฟนๆเข้าด้อมหน่อย
เชิญแล้ว
ยัง
เออฝากหนังด้วยฝากงานเราด้วยอ่า
ก็ฝากฝากตัวฝากน้ำฝากตัวฝากพวกเราด้วยค่ะเอินเอิญแล้วก็หนูแล้วก็
เออ
แล้วก็ฝากภาพยนตร์นะคะที่กำลังจะเข้าแล้วก็ผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วย
ยกมือไหว้เลย
เอ
ค่ะจะตั้งใจให้เต็ม
ค่ะ
อ
ที่ค่ะ
ค่ะเพราะเราก็อยากทำงานด้วยกันอย่างนี้นานๆค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบ support พวกเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันเป็นนานๆกับพวกเรานะคะ
โอเค
ครับผม
ชื่อด้อมหนูมาอย่างลูก
อุ้ย
โอ้ยยังไม่มีเลยค่ะ
ต้องให้
ขอให้พี่คิดได้ไหมคะ
ต้องให้เพื่อนๆต้องให้พี่ๆตั้งให้
เออ
อยากได้แนวไหนอยากได้แนวไหนอ่ะลองใบใบ
มามาจุบุสบะหรือยังไง
แพรรี่อยากได้ยังไง
ตลกเหรอเนาะแบลเหรอลูก
ยังไงก็ได้เลยค่ะ
เออ
ชอบหมด
เออ
ชอบหมด
แต่ต้องไปดูเรื่องนี้ก่อนไง
ใช่ค่ะที่สำคัญคือต้อง
เอ้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
FLATgirls ชั้นห่างระหว่างเราค่ะ
เออ
เพราะว่า หก กุมภานี้นะคะ จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ อย่าลืมไปดู คือหนูรู้สึกว่ามันเป็น เป็นเรื่องที่ เหมือนทำให้ เรามาผูกพันกันเหมือนกับตัวละครจริง ๆ
อืม
คือหนูรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนไปดูแบบทั้ง
จริงค่ะ
relationship ของพี่แอนแล้วก็น้องเจน แล้วก็ยังมีปมอื่นๆที่ตัวละครเราตัวละตัวละครแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะ พี่บอยปกรณ์แม่จอยอาโป พี่น้ำฝนอย่างเงี้ยต้องต่อสู้เยอะมาก ซึ่งหนูคิดว่ามันน่าจะ ไปกระทบกับจิตใจหรือว่าอาจจะ relate อืมจุดสักจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดไหน จุดไหนสักจุด
อ่า
แน่นอนค่ะ อืม
หกหกหกกุมภาลูกหกกุมภา
หกกุมภาเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรคะ
ไม่พูดว่ะพูดแล้วเอาพูดเหรอ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย้ำย้ำอีกรอบ
ย้ำอีกรอบ
แต่ย้ำอีกรอบค่ะ
อีกกี่วันสามใช่ไหมทุกคนค่ะ
ใช่
อีกสามวัน นะคะ
พวกเราตื่นเต้นมากก็
ฝากไปดูฝากไปดูด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ แล้วก็บอกต่อด้วยนะคะ
สาธุลูกอ่ะปังปัง
มาคอมเมนต์ได้ค่ะ
สาธ
ปั
ุ
งเดี๋ยวไปเจอแม่แจ็คใหม่
ดังแล้วดังแล้วอย่าลืมกันนะลูกเนาะ
ไม่ลืมแน่นอนค่ะ
ไม่ลืมค่ะ
ไม่ลืมแน่นอนค่ะ